นี่มันทีมจอจานนี่หว่า
นอจอนอจอ แจ็คจ๋อม แจ็คหนิงเหรอ หนิงนัดจ๋อมแจ๊บไง
เออ ดี ดึงเท้าขวาไปข้างหลังครับถ้าลูกสูง
จ่อมตีแรงมากเลย
เนาะ ข้อมือแบบ
เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนไอ้หยกเลยอ่ะ
เออ
แต่ว่าเขาจ่อมแรงกว่า
ใช่ใช่
จ่อมตีแรงมาก
จริงๆไอ้พวกนี้ตีแรงกันทุกคนนะเขาเล่นกัน2
อืม
เดือนเอง
เออตีแรงมากเลยเข้ามาแบบสวยแบบพวกทะลุหลังทุกลูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอง พี่ก็ไม่มีแรง
ออกมาพี่ตึงมา
เดี๋ยวพี่เองออกครับออก
อาการไม่ค่อยดีนะ
ปาน น้ำแข็งไม่ต้องใส่เต็มน้ำมันจะได้น้อย น้ำแข็งใส่สักเศษ1/3ที่เหลือเป็นน้ำมันจะได้น้ำเยอะ
ก็อยากให้เย็นเย็นไง
ถ้าใส่น้ำแข็งเต็ม น้ำมันจะได้นิดเดียว เราต้องมาซื้อน้ำอีก
ก็อยากให้เย็น
เย็นมันเย็นอยู่แล้วปาน เฮ้ย
โอ้โหอาการ
ไปซื้อเหล้ามาดิ ปานเหล้าพ่อหมด ไปซื้อเหล้ามาดิ เอ็งไม่รู้เหรอพ่อต้องกินเหล้า
เอาเท่าไหร่
มึงเป็นคนจีนเหรอ โอ้โห
ถ้าตีขนาดนี้ต้องสตรีม
เฮ้ยสวยว่ะเสียงดีเลยเมื่อกี้
โดนย้อนนิดเดียวครับ โดนสวนย้อนมาเลย
เอ้ยแต่นัดตีเสียงดี
ได้อ่ะเอาไปนั่งเลยครับ
สวิงดีมาก
ถ้านัดหายเจ็บเข่าก็เล่นมัน
เนาะ
ใช่ นัดสี่
เจคนหนึ่งขยันมากเลยคือพวกนี้นี่แววดีหมดเลย นี่
ดูดิสวยเลยนะ
เห็นแล้วมันวิ่งไม่ทันหรอก
เพื่อให้การทำงานเจ็บเหรอ
มันตึงมันง่วง
แค่6 วันติดกันน่ะพี่อะ ธรรมดา
ไม่มันง่วง
น้ำกระท่อมช่วยได้
ง่วงแล้วทำงาน
กระท่อมช่วยได้ครับ
ไม่ง่วงแต่ไม่ได้ออกแรง
อืมเสียงเหงื่อกระท่อมดีจังเลยอะ แต่กินไปนานๆก็คือกระเพาะปัสสาวะพังนะ ตะกอนนิ่วเต็มเลย
เอาเหรอตะกอนเยอะเหรอ
ใช่พี่โอ้โหมันต้มใบอะพี่แล้วก็กรองออกมา
อาบน้ำได้ไหม
แล้วมันก็เป็นกาก
โกรธเรื่องอะไร กระทืบเท้าเรื่องอะไร
แต่แรงก็ไม่มีแล้ว
ตาไม่ไหว
กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้าทุ่มพี่
อยากกินอันเนี้ย
โอเคกำลังดี
อยากกินไหม
แม็ก77
แค่ยัง
เออ เออ
ที่มีที่ซ่อมแม็กดีๆไหม
นั่ง
แม็กผมแม่งล็อก
อันนี้แม็กกิน
อ๋อนึกว่า
อันนั้นแม็กรถ
แม็ก คอมแม็กอะพี่ แม่งล็อกผมไม่ได้ใช้นานจัดแม่งล็อกเลย
อ้าว
มีไหม
แล้วมันบอกให้เอา secure code อะของเครื่องอะผมจะไปหาจากไหนอะ ถูกป่ะ
จากไหนวะพี่ตึกตอนนั้น ที่เราแก้อะ
serial code อะ
ไปแล้ว
อะไรนะ
ต้องถามพี่ตึกแล้วล่ะ
น้องถามว่ามีที่ซ่อมแม็กดีไหม
อะไรนะครับ
น้องจำ serial code ไม่
เข้าไม่ได้ใช่ป่ะ
มันล็อกมันไอ
ได้
ยกมาที่บ้าน
iOS แม่งล็อกอยู่แม่งก็ล็อกเฉยเลย
เอาไว้ที่บ้านจบ
ไม่ได้
ผมจะเอาแม็กไปทำปีหน้าไงจะไม่ใช้คอมออฟฟิศแล้วแม่งกากเกิน
ของพี่ก็
เหมือนพี่เคย
ไอแม็กว่าไงไอพี่ตึกจำได้
ลืม password หรืออะไรอย่างเงี้ย ลืม password ใช่ป่ะ
ผมกดแล้วไม่ได้แม่งกดดึงข้อมูลเข้าไอโฟนอะไรก็ไม่ได้ดึงข้อมูลไม่ได้แม่งบอกว่า วันนั้นผมเอาไปยกไปแคร์แม่งบอกว่าต้องส่งเรื่องไปที่ต่างประเทศแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ส่งเรื่องไปที่ต่างประเทศผมก็เลยบอกกูซื้อที่ไทย แล้ว support มันก็คุยผมทำอะไรผมไม่ได้เลย
ไม่ไม่ อันนี้คือ กด run BIOS เข้าไปไม่ได้เหรอ
ใช่ไม่ได้เลยพี่ทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างตามทุกอย่างกด forget อะไรก็ไม่ได้ไม่บอกว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ใช้นานแล้วแอป iOS อะอยู่ดีผมเสียบรหัสใช่ไหมแล้วกำลังจะใช้อยู่ดีมันล็อกพอนั้นเสร็จปุ๊บแม่งถาม secure code เลยอะว่าแบบ serial number ของเครื่องคืออะไรอะ
ก็มีดิ
แล้วผม
serial number ของเครื่องก็ต้องมีดิ
ใช่แต่ผมหาไม่ได้เพราะว่าจากกล่องมันก็ไม่มีผมจำไม่ได้ว่ากล่องอยู่ไหน แล้วพอจะเอาไป
ใช้ iPhone อยู่ป่ะครับ
อันนั้นมันเป็นของมันเชื่อมกับเครื่องเมย์อะพี่ โทรศัพท์เมย์ไม่ได้โทรศัพท์ผมไง
เออก็ ไป
ที่ล็อกไอ้ล็อกผ่านเนี่ยพี่
เออ
ล็อกก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นว่าต้องปลดจากอะไรสักอย่าง หลายรอบแล้วนะผมทำก็เลยไม่ได้ทำปล่อยมา2-3 เดือนแล้วเนี่ย
เหรอเดี๋ยวลองเอามาดูกันวันไหนว่างลองยกมาดูกัน
ได้พี่ ผมก็เลยแบบ อุ้ม ไม่รู้มันสะดวกนะมันใช้งานง่ายมันแบบ
คนไล่มันจะได้เข้าหน้าไล่จะจบ
มันไปใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมอะชอบ MacBook มาก
ใช่
ผมใช้ MacBook Pro M1
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เออผมก็ใช้มัน
ใช้แบบดีทำได้ทุกอย่างแบบ ตัว512เสียอย่างเดียวที่ผมแบบติดเลยนะเล่นเกมไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เอ้ยแต่มันลงวิดีโอได้พี่แต่มันก็ไม่ดีหรอกการ์ดจอมันไม่ไหว
นี่แหละต้องเจอคนไล่
อืมเล่นเกมได้ออกแล้วก็ทำ AI ไม่ได้ทำ AI เจนรูปไม่ได้
อืม
อืม
หรือว่า Illustrator อ๋อไอเจนรูปทำได้ใช่
ตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้ก็คือ ขายทิ้ง
แล้วก็ซื้อใหม่
แล้วก็ซื้อโน้ตบุ๊กตัวละ90,000มา ที่จะไว้ทำ AI เจนรูปโดยเฉพาะ
อืม
อืม
แล้วก็เอาไปเล่นเกมด้วย
เล่นเกมด้วยเพราะมันแรง
อืม
อาการเหนื่อยทำให้ความสามารถในการเล่นลดลง
โอ้ยถอดแล้วเหรอ
มัน
เออโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้อยากกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเป็นไอ้นี่ไง เป็นสล็อตในเกม
เออเข้าใจว่ามันจะเล็งๆใช่ไหม
เออจะดึงคนอื่น
หาอะไรกินดีกว่า
แหม อะไร
ข้าวต้ม
โดนอนุญาตเหรอ
โทรเรียกเลย
ต้มบ้านพี่
หึ
บ้านพี่มีข้าวต้มต้มเอง
น่าจะไม่ได้จบที่ตี 3นะ
โอ้ย ไม่ดึก
อี
โอ้ย เมื่อวานก็ตี 2กันเอง
โอ้วันนั้นกี่โมงนะพี่ที่ผมไปอ่ะตี 4ป่ะ พี่ออยนั่งหลับแล้วอ่ะบนโซฟา
ตีน้อยปะล่ะ
กินนะ ผมโทรกิ้งเดียวมันกินนะ
เมื่อวานยังชวนอยู่เลยอ่ะ
หมูท้าป่ะพี่ หมูทะ
ตีน้อยมันตีสาระ พี่อ้วนเคย45แก้ว
นี่ไงพี่กินตีน้อยกินแต่ผัก
น้ำอัดลมอ่ะดิ
กินแต่ผักไง
น้ำหวานอ่ะ
ไม่กินเลยน้ำหวานไม่กินเลยปล่อยน้ำแข็งละลาย โอ้
เอา
อาบน้ำเลยพี่อ้อย
เพื่อตื่นแล้วก็มาเล่นต่ออย่างเงี้ยเหรอ
สบาย เออมา หลับ เออแล้วไปกิน
พี่หนิงไม่กิน
รับเลย
เฮ้ยพี่แจ็คนี่วันนี้ชนะอย่างเดียวเลยว่ะ
พี่แจ็คไม่แพ้เลย
โอ้โห